มันบ่เท่มันบ่ได้ซับเกียร์
ยังทายดู
นั่งกันได้เด้อลูกค้า นี่
ตัวมันยังมาดอก
มาใส่มา
อันนี้ยาย่ากับคุณน้ากินไปแล้ว อะไรล่ะ เออ
มึงเปล่า มึง
ไม่ไม่ใช่คือ
หนังเอยดากเอย
เปล่าหรอกคือเป็ดอยู่เนี่ย
เห็นเนาะ
เป็ด
อืม
โอ้โห
ถ้าอยากได้แห้งๆก็ใส่หม้ออบลมร้อนอีกทีหนึ่งนะคะ
นี่ไงกูถ่ายมึงนะ
เขาไม่รับกินแล้วเขาแล้วแหละ
เออ อืม อะไรได้ อืม ข้าวเหนียว แม่แกงมาใหม่ติดด้วยผู้ใดแกง อืม อะไรนะครับ
เนี่ย
อะไรวะ
ไอ้หลัง
อืม
ข้าวหมูเนี่ย
ยิ้มยัง อืม โอเคพี่พี่ อืม นัวมาก อยากได้พัดลมบ่เอาแบบพัดลม
อืม
อืม
มึงเรากิน
อืม
ยัง กินเตายังไม่หอด ยัง
นี่
ห้าสิบจ้า
มันแสบว่าเรื่องขายกิน
ยัง
ที่หัว
อันนี้โครงมัน
กดจะกูอ่ะ ไม่ยังหรอก
อะไร อะไร
เดี๋ยวไม่ยังหรอกไม่ยังหรอก
นุ่มมาก หอมตะไคร้ ไม่เค็ม
ย่าบอกกินมาเลย
มากไม่หวานมากมีรสชาติกินเล่นได้ กินอาหารข้าวผัดหนึ่งกะเพราเนื้อเปื่อยไข่ดาวหนึ่งโอเคครับ ลูกค้าไม่ต้องสั่งนะครับมองหน้าก็รู้ใจ
อันนี้ใจมาก
ไม่ได้สั่งอยู่ไม่ต้องจอดเลยก็ได้ อืมลูกค้ามา อืม อืม ไอ้ยังหำเดี๋ยวเด้อมึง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 
ไม่ไม่เก็บให้หน่อย
อ่าอ่า
มาม่าบ่ มาม่า
ก๋วยจับมาม่าพิเศษป่ะหำ
พิเศษเต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวมาพี่ก็ได้มาพี่มาพี่มาพี่ จับมาม่าพิเศษ ข้าวผัดพิเศษหนึ่ง
เข้าเหนือเลย
ข้าวผัดพิเศษ หนึ่ง กะเพรา เปื่อยกะเพราเปื่อยเป็นจักจานหำหนึ่งสองเป็นสามเนาะธรรมดาบอก
สาม ธรรมดาสองพิเศษหนึ่งบ่แม่นอยู่บ่
เปื่อย ธรรมดา
ธรรมดาเนาะ
สอง
พิเศษหนึ่ง
พิเศษหนึ่งก๋วยจับมาม่าพิเศษพวกคุณหำ
มาม่า
พิเศษเส้นหรือพิเศษเครื่อง
พิเศษเสร็จพิเศษ
พิเศษเส้นเนาะ พิเศษเส้น หนึ่งสอง สามสี่ สองสามสี่ห้า มีไผ่สั่งยังอีกบ่
พ่อแล้วมันก็
โอเค
กะเพราหมูสับอีกสอง
กะเพราหมูสับสองบ่ สับสอง กะเพราเนื้อเปื่อยหมอนั่นไข่ดาวนั่น กินอะไรดีครับ